ภาพทำไมภาพมันซ้ำๆวะ
มันเพิ่งเกิดไป เดี๋ยวถึงต้องไปเบิกพระไอ้นั่นเลย สี
ต้องมาตอนกลางคืนเด็ด
มาน้อยได้ไหม
เลขอะไร เอาเลขอะไร ทะเบียนรถมึงเยอะจังวะ
นี่จะ
อันนี้คือการใบหวยใช่ไหม
นี่มองกล้อง สองนิ้วด้วย
กินด้วยกูมา
ป๊า เลขอะไรนะพี่อาริจะเลขอะไรนะ
23
นี้นะ กี่ใบครับ
สาม
3ใช่ไหมครับ
เอาก็มาอยู่
วันนี้พาไปกินเหล้าทุกวัน ก็พอดีนั่งกินข้าวกับเพื่อนเห็นน้องมาขายลอตเตอรี่วันแรก ก็เลยเห็นมันเงียบๆก็เลย นึกคิดว่า จับมาทาเป็นนู่นนี่นั่นเพราะว่าบางคนมาปุ๊บ บางคนก็จะไปแบบว่า ไปพอถามว่าจะเอาเลขอะไรก็บางคนก็จะบอกไม่ฝันคิดไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยเราก็เอาจัดเลขให้เขา จะได้ไม่ต้องตอบอะไรอย่างนั้น
ก็คือให้มาดูที่ตัวเลยใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้าคนอื่นมาลูบนี่ได้ไหม
ได้ครับแต่อย่าลูบเยอะเดี๋ยวเสียว
ให้ลูบส่วนบ้าง
เดี๋ยวกุมารจะของขึ้น ก็จะมีช่วงที่ลอตเตอรี่ใกล้จะออกผมก็จะออกมา ถ้าช่วงนั้นผมก็ช่วงอื่นก็จะไปทำงานเอาเวลาว่าง เล่นสนุกสนานกับเพื่อนไป
ถือว่าเป็นสีสันไหม
ครับเป็นสี